สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันที่สาขา2นะคะ สาขา2มีชื่อว่าร้านตี๋มีตังค์แทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านศรีชวา ตำบลประไทยลินอำเภอลำปลายมาศห่างจากลำปลายมาศอยู่ประมาณ17กิโลนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ สาขา2ตอนนี้เหลืออะไรบ้าง คันแรกเลยนะคะ คันแรกรถไถนิวฮอลแลนด์ค่ะนิวฮอลแลนด์85แรงตัวนี้มีเล่มพร้อมนะคะรถปี 50 ตัวนี้อุปกรณ์มีด้านหน้าผานหลังโรตารี่จากราคา 230,000 บาทลดเหลือ 199,000 บาทจ้ะ ราคานี้ส่งฟรี300โลนะคะของแถม5รายการเหมือนเดิมจ้ะ ตัวนี้รถไถคูโบต้า8030นะคะ อุปกรณ์ได้ใบดันอย่างเดียวจ้ะ ตัวนี้จากราคา 129,000 บาท เฮียให้ปรับราคาอยู่ที่ 100,000 บาทจ้ะ
100,000 บาท
100,000 บาท ตัวนี้ไม่ได้ผ่านหลัง
ครับ
ใช่ค่ะได้ตัวรถกับใบดัน คันนี้ส่งฟรี300โล ของแถม5รายการเหมือนเดิมจ้ะ อันนี้เป็น L1 43 ค่ะ ได้ผ่าน3
ดูแบบที่ครับ
ได้ตัวรถกับผาน3ตัวนี้ราคาเหลือ 99,000 จ้ะ
99,000อุปกรณ์ฐาน3
ใช่ค่ะได้1,300เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อม รถจิ๊บคันนี้เป็นนิสสันฝาแดงค่ะ จากราคา 79,000 เฮียปรับราคาให้เหลือ 69,000 บาทจ้ะ
69,000 บาท
ใช่ค่ะ
เช็คให้เรียบร้อยแล้วครับขับได้แล้วนะทำสีให้ใหม่ ยางก็น่าจะเปลี่ยนให้แล้ว พร้อมขับแล้วครับ 69,000 บาท สีส้มเลยนะ ส้มเขียว
คนขับก็เหมาะกับรถมากเลย ใช่ไหม ตัวแรงตัวแรง
69,000ครับ
คันนี้อีซูซู4ประตูต่อแคปหลัง ตัวนี้จาก 45,000 เหลือ 40,000 บาท
คันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ คันนี้ค่ะ
รถแวน
ใช่ค่ะ รถแวน เอาเลย คันนี้ 40,000 บาท นะครับลองเครื่อง เดี๋ยวดูภายใน คันนี้เล่มทะเบียนพร้อม รถปี39อะไรนะ รถเก๋ง รถเก๋งโตโยต้า ปี40ตอนนี้โตโยต้าโคโรนาค่ะ ราคา 29,000 บาทจ้ะ
แรงๆเลย
เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน
เกียร์ออโต้ด้วย ครับผม
ดูเครื่อง ดูเครื่องกันดูเครื่องกัน
โอ้เครื่อง
โอเค มาเรามาดูคันนี้กัน รถไถคูโบต้า M5000 XU ตัวนี้ได้ด้านหน้ากับผานหลังค่ะ จากราคา 230,000 บาทเฮียลดให้เหลือ 180,000 บาทค่ะ คันนี้ก็ส่งฟรี 300 โลของแถม 5 รายการเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของรถที่พร้อมขายตอนนี้ที่สาขา 2 ก็มีตามที่เรารีวิวนะคะ แล้วก็ยังมีอีก 10 กว่าคันที่อยู่ในโกดังนั้น รอคลอดเตรียมพร้อมขายค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็อาจจะเป็นคลิปหน้าเราจะได้ชมกัน ก็วันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปต่อที่สาขา 3 กันนะคะ สวัสดีค่ะ